สกูตเตอร์ไฟฟ้า TITAN Thailand สาขาอยุธยานะครับ จากที่ ลูกค้านำสกูตเตอร์ไฟฟ้ามาให้ตรวจเช็ค จากที่เราแจ้งอาการ เบื้องต้นไปนะครับ ว่าต้องเปลี่ยนอะไหล่สึกหรอในส่วนไหนบ้าง เราได้แจ้งลูกค้าแล้ว ลูกค้าก็ได้ รับทราบปัญหา แล้วก็จะต้องเปลี่ยนอะไหล่ในตัวไหน ราคาเท่าไหร่เราแจ้งลูกค้านี่ก็คือยาง ลายใหม่นะครับ ล่าสุดคือเป็นลายทางเรียบนะครับ เปลี่ยน ยางนอก สองเส้นแล้วก็ยางในสองเส้นแล้วก็ไฟเลี้ยวใหม่แบบแต่งเนื่องจากของเดิมอีดวงนี้เสียแล้วก็ อันนี้สายไฟหลุด ไปแล้วนะครับดวงไฟไม่อยู่แล้วก็ผ้าเบรก ล้อหน้าหลังนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนล้อหลัง ล้อหน้าแล้วก็ผ้าเบรกล้อหน้าล้อหลังเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีกทีนะครับ ว่าเปลี่ยนแล้ว อ่ายางใหม่ออกมาจะสวย แค่ไหนนะครับ เป็นยางที่ อ่าลายทางเรียบจะเป็นยางที่มีความ ยึดเกาะติดในถนนบ้านเราได้อย่างดี แล้วก็ เสียงจะเงียบกว่าเดิมนะครับ เข้าโค้งได้ดีกว่าเดิมเพราะด้วยหน้ายางที่กว้างกว่ายาง ลายวิบากของเดิมที่ลูกค้าใส่มาเราจะมาอัปเดตในช่วงถัดไปให้ทราบนะครับ ครับ สวัสดีครับ นี่คือดวงไฟท้าย ไททัน อาร์ เอ็กซ์ ที่ติดปกตินะครับ นี่ก็คือดวงไฟท้ายที่มีปัญหานะครับ ที่จะต้องเปลี่ยนดวงใหม่นะครับ คือ เหมือน ดวงไฟช็อตนะครับถ้าไม่เปลี่ยน อาจทำให้ระบบ ด้านในของตัวสกูตเตอร์นี่อาจจะช็อตและทำให้ระบบอื่น เสียหายไปด้วยก็ได้ครับ อย่างนี้ต้องแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนนะครับ อาจจะให้ดูสภาพยาง ใหม่นะครับ อันนี้คือสภาพยาง ที่ลูกค้าใช้ประมาณ สามถึงสี่ ปีนะครับ ก็คือดอกยาง ไม่มี ลายยางที่ไว้ยึดเกาะ ถนนเวลาขับความเร็วหรือเวลาเข้าโค้งนี่ครับ ลายยางไม่มีแล้วก็คือหน้ายาง จะแข็งมากครับ ไม่มีความ ยืดหยุ่นในการเกาะถนน อันนี้คือยางใหม่นะครับ จะมีความ นิ่มแล้วก็เหนียว เกาะถนนได้ดี แล้วก็ลายยางดีนะครับ อย่างนี้เราก็จะต้องแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนยางนอก ถึงเราเปลี่ยนยางในไป ใช้ได้ไม่นานก็เดี๋ยวยางก็ แข็งกรอบแล้วก็ทำให้ยางในรั่วในระหว่างที่เราขับแล้วเราต้องลำบากต้องมาเข็นกันนะเดี๋ยวเราต้องแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนนะครับ แต่ก็อยู่ที่ลูกค้าทีว่าลูกค้าจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ ขอบคุณครับนะครับ ของลูกค้านะครับ น่าจะเสียนะครับเพราะว่าน่าจะช็อตอาจจะพอโดนลุยน้ำหรือโดนฝนมาอย่างหนักครับนี่คือไม่ ไม่กระพริบไม่ตอบสนอง อ่าเวลาเลี้ยวนะครับปกติจะต้องกระพริบแล้วก็ส่วนอันนี้ก็คือ เหลือแต่สายไฟ ตัวโคมไฟน่าจะหลุดหายอันนี้เดี๋ยวเราก็ ต้องแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ให้นะครับ เป็นรุ่นไฟเลี้ยวแต่งที่เป็นไฟ แอล อี ดี ที่กระพริบ สวยนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ ก็คือเบรกหลังนะครับ อันน็อตที่ยึดหลวมนะครับตัวนี้อันตรายนะครับขี่ไปผ้าเบรกอาจจะติด จะทำให้สกูตเตอร์เบรกล้อตายแล้วก็ทำให้รถคว่ำได้รับบาดเจ็บเลยครับแล้วก็ดู รอยสึกของจานนะครับน่าจะเกิดจาก ใช้ผ้าเบรกเก่าเป็นเวลานานนะครับนี่ ผ้าเบรกเป็นร่องนะครับแต่ยังพอใช้ได้อยู่แต่เราจะต้องแนะนำให้ลูกค้า เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่นะครับดูแล้วจากล้อหลังก็ ที่เบรกไม่อยู่ก็น่าจะเป็นอาการเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราแก้ไขเสร็จแล้วจะมาอัปเดต อีกทีนะครับเดี๋ยวรอแจ้งลูกค้าก่อนนะครับว่าต้องเปลี่ยนอะไรตัวไหนบ้าง